น้องไต้หวันกลางวันนี้เราไปกินอะไรกันดีอะ
หนูอยากกินสยามสเต็กค่ะพี่จีน
เออสยามสเต็กจะดีเหรอ แต่ว่าพี่ว่าก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรดีคะพี่
ถ้างั้นเราไปตกลงกันข้างล่างเนาะ
ดีเลยค่ะพี่จีน ไปกันเถอะค่ะ
ไปไปไปเราเดินไปกันเลยเนาะ เอ้พี่ฟิลิปเมื่อกี้มีการบ้านไหมนะเมื่อคาบเมื่อกี้น่ะ
พี่ฟิลิปว่าไม่น่ามีนะ
เอ้าแต่ว่าเหมือนจะมีนะ พี่บูคิดว่ามีปะ
มีสิจะไม่
มีเหรอ เอาเหรองั้นเรานั่งกันก่อนเนาะ
มามามาเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าเรามีการบ้านกฎหมายไงจำไม่ได้เหรอ
เอ้าการบ้านกฎหมายทำยังไงนะ
โอ๊ยพวกเธอยังไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยเรามีพีกฎหมายไงเราต้องมี present ด้วยนะจำได้หรือเปล่า
ก็จำไม่ได้นะสิ
งั้นเราถาม
เราถามเพื่อนในห้องก็ได้ น้องไต้หวันพี่ว่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้อร่อยมาก
จริงเลยค่ะพี่จีน
เออแต่นั่นนั่นไข่นั่งที่เรานะ
เฮ้ยมันเป็นใครนะพี่
นี่พวกแกมาจากไหนกันเนี่ย
บังอาจมาเยี่ยมที่ฉันได้ยังไงเนี่ย
แกไม่เห็นกระเป๋าเหรอฉันวางไว้ตรงนี้
ถอยไป
ใช่ใช่เธอถอยไปเลย
นี่อะไรของพวกเธอนี่อะไรของเธอเนี่ยฉันนั่ง
ก็นี่มันกระเป๋าฉันนะฉันมาก่อน
ฉันไม่รู้นะ
เธอไม่เห็นกระเป๋าจริงๆหรอ
ฉันไม่เห็น
ก็ฉันมาก่อนเธอเห็นกระเป๋าฉันไหมวางตั้งสองอันที่อื่นตั้งเยอะแยะเนี่ย
นานแล้วอะไรของเธอเนี่ย
เธอฉันนั่งกันมาตั้งนานแล้วเธอดู ดูสิดูฉันมากับน้องไต้หวันเนี่ย
ฉันนั่งมาตั้งนานแล้วฉันฟิลิปน้องดูพี่แบบ
ใช่ใช่พี่จีน
หยุดนะหยุดนะ อะไร เธอทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ฉันมาตั้งนานที่นั่งตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเธอ
ฉันมานะ
ใช่ใช่ใช่พี่จีนดูสิ
ใช่ไหมพี่จีนระวังกระเป๋ากันไว้เนี่ย
พี่ฟิลิปใจเย็นพี่
เธอมาแย่งฉันทำไม ฉันเข้ามาในห้องนี้ก่อนนะ ที่นั่งเยอะแยะก็เข้าไปนั่งสิ
มันก็ว่างมาตั้งนานแล้ว
ฉันลงไปกินก๋วยเตี๋ยวมานี่นะ
ฉันเห็นว่าไม่มีใคร
ก๋วยเตี๋ยวกับแฮมเบอร์เกอร์ผสมกันนะ
กันสี่คนก็ว่างนี่ไม่เห็นมีใคร
อะไรพี่พี่จีนพี่จีนใจเย็นพี่จีนใจเย็น
ใจเย็นไว้ก่อนใจเย็น
เจอเนี่ยฝากไว้ก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันนางสาวเผือก นักข่าวดาวเด่นประจำช่องสารแนได้ยินเสียงอะไรแว่วๆกันไหมคะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันเลย
อืมกลิ่นความปกติสุข
มันไม่ปกติ มันไม่ปกติเลยนะ
ทุกคนคะทุกคนคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ทุ
ทุกคนคะดิฉันขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะทุกคนคะเออเออขอขอถ่ายคุณเป็นใครกันคะเนี่ย
ผมคืออุตสา ผมจะมาหยุดเหตุการณ์นี้เอง
ว้าวพี่อุตสาหของเท่ที่สุดเลย
หยุดหยุดหยุดนะครับหยุดหยุดหยุดเกิดเหตุ
ทุกคนคะตอนนี้เหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายมาก
ผมจะมาหยุด
เรามาดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์จะจบลงยังไง
ยังไงล่ะไหนลองพูดมาสิพูดมาสิ
แป๊บนะคิดแป๊บขอคิดวิธีการแก้ปัญหาก่อนนะครับ ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆไว้ก่อน
กำลังดุเดือดเลยนะคะเนี่ยพี่อุตสาห์จะช่วยแก้ปัญหา
โอ้ยหยุดก่อนครับหยุดอะไรหยุดก่อนนะครับหยุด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 ผมบอกให้หยุดไงผมบอกให้หยุดก่อนหยุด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 ก่อนครับมันมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ มันมีตั้งหลายวิธีเลยนะ ผมขอคิดก่อนทุกคนใจเย็นๆก่อนสิครับ
ใช่สิใจเย็นเลย
เหตุการณ์กำลังดุเดือดเลยนะคะทุกคน เหตุการณ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อช่วงหน้าดีกว่าค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาคุยอะไรกันนะ ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ทุกคนใจเย็นพี่กินใจเย็นก่อนนะพี่กิน เออผมว่าพวกเราใจเย็น แล้วไปนั่งที่โต๊ะกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าผมจะชี้แจงการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ทุกคนเองไปไหม
ได้ไปกันเถอะ
ไปดีกว่าครับ ไปนะ
พี่
โอเค พูดง่ายกันนี่
เห็นแก่เธอ
เออใช่พี่จีนไปเถอะไปพี่จีน
ปกติไหน
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ นั่งไกลๆมันไว้ เออทุกคนใจเย็นก่อนครับผมบอกใจเย็น
ก็อย่าไปสิ
ฉันนั่งดินก็ได้ ฉันนั่งดินก็ได้
เมื่อไหร่จะพูดแล้วเนี่ยฉันรอฟังอยู่นะ
อย่าไปสิ ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่ทุกคนทะเลาะกันเรื่องแย่งเก้าอี้อยู่เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนการแย่งพื้นที่ทะเลจีนใต้ ที่ยังเป็นข้อพิพาทจนถึงจุดทุกวันนี้ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ใครก็อยากได้ ซึ่งแม้ในตอนนี้เนี่ยยังจะหาข้อยุติไม่ได้ แต่ก็มีวิธีการแก้ปัญหา
อุ้ยแกแกรู้จักทะเลจีนใต้ไหมอะ
รู้จักแล้วข้อพิพาทคืออะไรนะ
เอ๊ะฉันไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่า
แล้วเขาจะพูดอะไรไหนๆไปฟังเขาต่อฟังเขาแล้วกันเนาะ
ฟังเขาดีกว่านะฟังฟังฟัง
ข้อพิพาททะเลจีนใต้เนี่ยคือข้อพิพาทที่เกิดจากการอ้างสิทธิ์ทางทะเลที่ทับซ้อนกัน ระหว่างจีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน และไต้หวัน ซึ่งยืดเยื้อมานานหลายปี และยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่เป็นรูปธรรมได้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้จะยังหาข้อสรุปไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไร้แนวทางการแก้ไขกันซะทีเดียว โดยพี่อุตสาเนี่ยจะแบ่งแนวทางการแก้ไขออกเป็นสองแนวทาง เอาละทุกคนพอจะเข้าใจการแก้ปัญหาแล้วใช่ไหม งั้นทุกคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยพร้อมดีกันหรือยังล่ะ
แล้วจะดีกันได้อย่างไรจะดีกันดีไหมเธอเนี่ยนะโอ้ my
ดีกันดีปะงั้นก็ลุกขึ้นมาเลย
ก็ได้อะ
ลุกขึ้นมาดีกัน จับมือกันเลย
โอ้ยจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากจะจับมือกับเธอ
นะจับกันได้นะ
ฉันเห็นแก่
จับพี่อุตสา
อุตสาหหรอกนะที่ยอมคืนดีกับเธอนะไม่ใช่เพราะว่าเธอ
เก่งมาก
ดีกันดีกันนะดีกัน
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
นะ